ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้วันนี้ความสุขของเด็กๆโดยการมากินอะไรพี่แป้ง
KFC
เย่ปังหวานมากินอะไรเอ่ย
KFC
ปกป้องมากินอะไร มันคืออะไรอ่ะ คือโดนัทกุ้งนะคะวันนี้วันตรุษจีนเด็กๆออกมากิน KFC กันค่ะ โอ้อร่อยไหมปังหวาน
อร่อย
ปังหวานกินอะไรน่ะ
เฟรนช์ฟราย
กินเฟรนช์ฟรายเหรอคะ แล้วลองกินโดนัทกุ้งยังอ่ะ กิน chicken ยัง แป้งหอมชอบอันไหน
ชอบทุกอย่าง
ชอบทุกอย่างเลย ปกป้องชอบอันไหนครับ ปกป้องชอบอันไหนครับ ชอบโดนัทกุ้ง โดนัทกุ้งหมดกี่อันละ หมดไปหนึ่งอันแล้ว อร่อยไหม บรรยากาศของ KFC นะคะ เราซื้ออะไรบ้างวันนี้เราซื้ออะไรช
อย่างเลยบอกไม่ออก
ุดพอใจ บัคเก็ตพอใจ199กับโดนัทกุ้งและก็ ชุดทานเล่น แล้วก็เป๊ปซี่อีก3แก้ววันนี้นะคะ เด็กๆชอบไหมคะ หนูชอบน้ำเป๊ปซี่มากโอ้ ปกป้องนี่กินแต่น้ำเป๊ปซี่เลย ป๊าป๊ากินวิงแซบนะคะป๊าป๊ากินวิงแซบ ป๊าหวานไปเติม ไหนบอกวิธีเพื่อนๆสิกด ketchup ยังไง โอ้โห โอ้โหพ่อเยอะมาก ไปเดินถือไปเอง เผ็ดไหมแป้งหอมเผ็ดไหมลูก กินได้ใช่ไหมคะเด็กๆกินได้นะคะไก่ KFC ดูปกป้องกินใหญ่เลยคำโตมาก โอ้โหอันนี้เขาเรียกอะไรปกป้อง เก่งมากครับ มีมาดูความสุขล้นใจของเด็กๆนะคะวันนี้เด็กๆกิน KFC แล้วก็ได้กินเป๊ปซี่ด้วย แล้วก็เมนูของ KFC ก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะใครสนใจก็มาได้เลยที่บูธ KFC ทั่วประเทศนะคะ อยากกินเซตไหนเลือกได้เลย เป๊ปซี่กดให้อิ่มไปเลยเด็กๆกี่แก้วแล้ว อ่ะกดเลยอย่าล้นแก้วนะ ค่อยๆกดถ้าหมดแล้วค่อยไปเติมใหม่พี่หอม ซ่าไหมคะ มันสู้ซ่ามากเลยใช่ไหม ซินเจียยู่อีซินนี้ว่าใช้อีกรอบดิ หนีห่าวดิ แป้งหอม เอา one two three หนีห่าว บ๊ายบายเพื่อนๆแล้วเราจะขอตัวไปกิน KFC ให้อร่อยกันก่อนนะคะ ปกป้องบ๊ายบายเพื่อนๆเร็ว บ๊ายบายครับ ใช่ปิดภาพบรรยากาศด้วยบรรยากาศในร้าน KFC นะคะ